สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยากไปต้องได้ไปครับวันนี้อยู่แถวบ้าน
วันนี้เรามาใกล้บ้านมากๆ
ครับพร้อมหน้าสด ครับบอกแล้วนะว่าให้มาถ่ายรายการนะครับแต่ว่าก็ยังหน้าสด
ไม่เป็นไร วันนี้เรามา ร้านอาหาร feel แบบเน้นสุขภาพไงเราก็เลยสวยจากภายใน
อ่า โอเค
<laughs> กล้าพูด
โอเค โอเค
อันนี้ที่เราสั่งมาจะเป็น
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Baoya
Baoya นะครับ
เป็นคาเฟ่สไตล์จีน
อ่าเขา
แนวสุขภาพ
อ่าครับเขาเขียนว่า Baoya ฟ้าชา
ชา and กาแฟ
คาเฟ่นะก็คือเป็นเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพนะแล้วก็บรรยากาศก็ออกแนวจีนๆนะครับ
อืม ใช
บรรยากาศหอมๆตกแต่งร้านแบบแนว
่ สวยมาก
สวยครับแนวสวยเลยครับ
อืม ใช่
ห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอ้านบรรยากาศเดินเข้ามานี่คือแบบร่มรื่น
อืม ใช่ครับ
ร่มรื่นแล้วก็ตกแต่งดีมากเลยนะฮะแล้วก็พนักงานต้อนรับดีมากครับ
อืม
บรรยากาศชิลๆอยู่ที่บางใหญ่
ใช่ค่ะ
ถ้าเข้ามาเส้นกาญจนาภิเษกเนาะเข้ามาในซอย ไหนเดีย
เข้าซอยบาง
ซอยวัดพระเงิน
ซอยวัดพระเงินก็ได้
ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลอง track ผมว่าใน Google Map น่าจะมี Baoya เดี๋ยวเรา
อืมก็เดี๋ยวใส่ชื่อร้านไว้ให้
เพราะว่าเขาอยู่ข้างๆร้านป
ปราดยา
ราชญาที่เป็นคลินิกแพทย์แผนจีนนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะ
อืม ใช่ค่ะ
เดาว่าอย่างนั้นนะฮะก็จะมีรักษาพวกโรคพวกฝังเข็มพวกยาจีนด้วยนะฮะแล้วก็ข้างๆก็จะมีคาเฟ่ชื่อว่า
อืม
Baoya ตรงนี้อยู่นะฮะ สะอาดสะอ้านมากแล้วก็น่าทานมากเขามีชา
บรรยากาศดีมาก
ด้วยนะมีชาให้เลือก
เนี่ยเมนูเครื่องดื่มก็จะมีทั้งชากาแฟแล้วก็เป็นน้ำผลไม้ต่างๆส่วนใหญ่ก็คือเน้นเมนูสุขภาพหมดเลย
ครับ อ่า อ่า เมนูก็จะเป็นพวกเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็จะมีผสมพวกโสมพวกอะไรด้วยนะสำหรับแบบ
อ่า อ่า ใช่
พาคุณพ่อคุณแม่ที่แบบ ท่านทานพวกโสมจีนอะไรเงี้ยได้นะผมว่าน่าสนใจมาก
อืม ซึ่งวันนี้เราเลือกมาเป็นเมนูชา
อืม
สองแก้ว
คือเขามีชาให้เลือกหลายแบบมาก
อ่าใช่
ครับผม มีพวก
ชื่ออะไรนะ อันนี้หยินหยาง
ยินยาง <laughs> ใช่
ส่วนประกอบก็จะเป็นมีเก๊กฮวย
ครับ
มีมะนาว
ครับ
มีอะไรอีกอันจำไม่ได้ละ
จำไม่ได้อืม
<laughs> ส่วนอันนี้จะเป็น Beauty
กินแล้วสวยภายใน
Beauty เป็นแบบสวยจากภายใน
สวยภายใน
<laughs> ตามสไตล์
แล้วก็มี signature ของเขาก็สั่งมาอย่างหนึ่งเพราะเรากินข้าวแล้ว
อืม มันคือเปาพับ
เราก็เลย เราก็สั่งมาน้อยนะครับเปาพับ
เปาพับไส้ต่างๆเสิร์ฟมาพร้อมกับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
ครับ กิมจิมาสลัด
มัน เออมันเหมือนเป็นสลัด
พี่ว่าสลัด อันนี้เราสั่งมันมีหลายไส้เราสั่งไส้งาดำมา
คือเขาเพิ่งทำใหม่ๆแล้วก็เอามาเสิร์ฟคือแป้งซาลาเปามันหอมมากนี่คือมันวางยั่วไว้ตั้งนานแล้วหนูว่าหอมมากเลยอะ
เออ อ่า อ่า ใช่แล้วมีหลายมุม
เออ
ให้ถ่ายรูปคือรู้สึกดีมากเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาแถวบ้านเนาะแล้วก็วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วมันจะดีขนาดนี้นะแนะนำ
ใช่ใช่ อืมอันนี้ไส้ที่เลือกมาวันนี้เป็นไส้
อ่า
งาดำหวาน
อ่าจริงๆจริงๆที่โต๊ะนี่เขามีชาให้เลือกเยอะมาก
มีชาร้อนชาเย็น
อ่า
กาแฟอะไรมีหมดน้ำผลไม้ปั่นก็มี
เดี๋ยวเราลองชาดูก่อน
ของหนูมีดอกลาเวนเดอร์ลอยอยู่ด้วยนะ
ของพี่ก็ดอกอะไรไม่รู้นะเป็นดอกไม้นะครับ
ของหนูมันมีเหมือนดอกแอปเปิล ชาดอกแอปเปิลแล้วก็ไม่รู้มันบอกว่า beauty
อืม ลองชิม ลองชิม เป็นไง
มีกลิ่นชาแล้วก็ กินแล้วมันไม่แปลกคืออร่อยกินได้
แปลกไหม ไม่แปลก ปกติบางทีไปที่ร้านบางทีแบบสั่งชาดอกไม้อะไรก็กินไม่ได้เลยพี่กินไม่ได้
อันเนี้ยมันจะแบบมันมีความหอม ดอกไม้นิดๆแหละ
อืม
หวานแบบ
อืม
มันไม่หวานน้ำตาลอะหนูว่ามันหวานแบบ
อันนี้กินได้ครับอันนี้กินได้
หวานแบบหวานที่โคนลิ้นอะหนูบอกไม่ถูกมันหวานด้วยอะไรไม่รู้แต่ว่า
อ่า อ่าอ่า
น่าอร่อยอร่อยเลยอะ
ส่วนอันนี้ยินหยางเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ
อืม
อืม
เป็นไง
มันจะมีความละมุนเข้มกว่าไอ้บิวตี้
เหรอ
มีความเข้มกว่า
อืมใช่
เข้มเข้ม
อืม แต่มันไม่ได้เข้มขมอะมัน
ใช่ใช่มันเข้มนัวๆ
เออ
บอกไม่ถูก
<laughs> อธิบายไม่ถูก
ไม่ได้เป็นรสชาติที่เราเคยกินนะครับแล้วก็
ใช่มันจะไม่ใช่ชาจีนทั่วไป
อืม
แต่ว่าอร่อยสดชื่น
เออ
เดี๋ยวลองกินคู่กับ
เออ
เปาพับ
เออลอง
ของเอาของต่อมา
อันไหน
เอาของต่อไปแล้ว
เราบิก่อนไหมเราบิให้ชมก่อนไหมไส้ในเป็นยังไง
มันน่าจะหยิบยากปะไม่ยากเลย
เมื่อกี้เราไม่มีไส้ นี่ เห็นว่าฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ
เห็นเห็น
เอากล้องมาครับ
อ่า
นี่ ใส่
ว้า
งาดำนะฮะงาดำ
ย
แล้วมันก็จะเข้าปากเรา
เอางั้นเลยเหรอ
อ่ะต่อไป
ไม่ต้องหั่นใดๆ
ไม่ต้องไม่ต้อง
หนูอยากชิมไส้ก่อน
ได้
แต่แป้งซาลาเปาเขาหอมมากเลยอะนุ่มน่าจะนุ่มปะ
หืม เอาโคตรดีครับ ดีมากครับ
อืม
หอมมากหอมมาก
ไม่หวาน
งาดำ
ไส้ที่บอกว่าเป็นงาดำหวานมันก็ไม่ได้หวาน
แป้งหอม แป้งหอมมาก
อืม
โฟกัสไหม
ต้องกินคู่กับอันนี้ด้วยเปล่า
เนี่ย หอมมาก
กินคู่กับอันนี้
วันหลังต้องพาแม่น้อยมาลอง มันมีหลายอย่างเนาะกับข้าวมีหลายอย่าง
อืม อืมหนูชอบแป้งซาลาเปา
ผักก็ดูสดชื่นมาก อืม กินคู่กับน้ำชาของเขาอะเข้ากัน
อืม อืม
ความรู้สึกคือสุขภาพดีครับความรู้สึกนะความรู้สึกแรกคือสุขภาพดี
อยากกินแป้งซาลาเปาเปล่าๆเลยอ่ะ
ใช่
มันอร่อย
พี่ว่าแม่ชอบ
อืม
ใช้ได้เหรอ แล้วก็เขาจะมีแบบตกแต่งร้านแนวจีนๆเนาะ
ค่ะ
มีพวก เครื่องชามจีนมี
อืมอลังการข้างหลังหนูมากเลย
เนี่ย
มันเป็นเห็ดจริงเห็ดปลอมไม่รู้อะ
อันนี้ ไม่รู้เห็ดจริงเห็ดปลอมแต่สวยมาก
อืม
แต่โสมอะโสมข้างหลังอะโสมจริงนะ
มีกาแฟใส่โสมด้วยเนาะเมื่อกี้นี้เห็น
อืม โสมใหญ่มากเขาตั้งโชว์ไว้ ห้องน้ำสะอาดสะอาดสะอ้านมาก สวย
มานั่งนี่นึกว่าเป็นเจ้าสัวเลยนะ
ใช่ แนะนำเลยครับ
สไตล์จีนของจริง
ราคาถ้าเทียบคุณภาพอะพี่ว่าไม่แพง
อืม
ไม่แพง
ราคาไม่แรงเลย
อืม
เออน้ำชาว่าแก้วละ70
ถ้า 75อะไรเงี้ยหรือถ้าเทียบกับอุปกรณ์วัตถุดิบที่เขาใส่
อืม อืมของดีนะ อันนี้เอาพับ50 บาท
อืม ดี มีงานมาครับ เดี๋ยวอาจจะพาแบบเก็บบรรยากาศแบบเยอะๆ
อืมใช่นะ
อืม เพื่อน
หนูอยากกิน หนูอยากกินแป้ง เอาไส้ไปอีก หนู
แป้งเขาดี
หนูชอบแป้งมากเลยอ่ะ
แป้งเขาดีมาก
อันนี้มันมีกลิ่น ยังไงไม่รู้ หนูว่าไม่ค่อยกินผัก แต่มันทำให้ไม่เลี่ยน
สำหรับคนที่ชอบกินผัก จะรู้สึกว่าสดชื่นมาก สลัดที่แบบ มันมีกลิ่นผักแรงนิดนึงแต่ผมชอบนะผมชอบกินผัก หอมหอมผักครับ แต่ถ้าคนจะไม่ชอบกินผักก็จะไม่ค่อยชอบนิดนึง
มันไม่ใช่แค่ผักที่คลุกมายองเนสอะแต่มันมีส่วนผสมอย่างอื่นอีกที่หนูบอกไม่ถูกมันคืออะไร
ใช่
อร่อย
มีกาแฟด้วยนะ
อืม
มีหลายอย่าง
วิวดีมากอะ นึกถึงพา อาม่ากง มานั่งหนูว่าชอบแน่ๆโต๊ะก็จะเป็นสไตล์แบบว่าหินอ่อน
อืม อืม
ดีจัง ที่น่าลองอีกอันนะหนูว่าชาร้อนน่ากิน
ใช่
แต่แบบมันต้องมีเวลาจิบถ้าชาร้อนแบบอากาศช่วงเนี้ยอากาศดีไม่ได้ร้อนมากเขามีโซน outdoor ให้นั่งข้างนอกด้วย
อืม
จิบชาร้อนไปเรื่อยๆแล้วก็แบบดูวิวอ่ะคือต้นไม้ที่เนี่ยมันเยอะ
หนาวๆเช้าๆมานั่งเล่น
อืม
เขามีปลั๊กไฟ
มันวิวมันดีมาก
ให้เยอะนะครับตามจุดนี้ปลั๊กไฟทำงานได้เลย ก็ไม่ผิดหวังนะฮะที่แวะเข้ามา
โอ้ นี่ไงมันมีชาดอกไม้ ชาบำรุงสายตา
คือแค่ภาพบรรยากาศก็แบบสวยแล้วอะชาดีมาก
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณมาก
แป้งซาลาเปาหอมมาก
ใช่แล้วแป้งอ่ะตัวแป้งอ่ะมันเป็นแป้งแบบที่เขาแบบ ผสม อะไรนะคะลูก สีเหลืองเป็นดอกคำฝอยค่ะสีเขียวเป็นสาหร่ายสไปรูลิน่า
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบว่ามันสามารถไปดีท็อกซ์ลำไส้ได้ด้วยอะ herb แบบของเราอะอะไรนะ
อื
อะไรนะวันนั้นเฮเชงพูดให้แม่ฟัง
ม
แม่ก็ใส่มาจากไทยหนูไม่รู้เลย เขาจะมีเป็นสมุนไพรที่สามารถเราไว้ดื่ม
ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าใส่ไว้เยอะมากแล้วก็มันหอมอะครับหอมติดจมูกมาก
หนูว่าแป้งมันหอม
แล้วมันมีอาหารส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะเน้นไปทางสุขภาพ
อืม
ค่ะ
ในตรงแป้งซาลาเปาอ่ะเห็นเขาบอกว่ามันมี herb อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
อื
clean ลำไส้เราได้
ม ครับ
อืม
ทำให้เหมือนกับดีท็อกซ์
ดี
ดีมากเลยค่ะ
เบาๆหน่อยนี่เลยเลย
หนูชอบว่ามันไม่หวานมาก <laughs> เดี๋ยวพาแม่มาแม่น่าจะชอบ
ได้ เดี๋ยววันหลังพาแม่มาแม่น่าชอบ วันนี้เสียดายกินข้าวอิ่ม
อ๋อเหรอคะ
<laughs> มาลองหนูขับผ่านหลายรอบแล้วแบบว่าไม่
<laughs> ลอง ครับ
อันนี้พนักงานคุณหมออะคุณหมอที่อยู่ทางฝั่งนู้นอ่ะชอบมากเลยเปา
เคยแวะ อืม
อืม
เขาจะมาสั่งทุกเช้าเลยเปางาดำ
ครับ
แกชอบมากแกทานไปแกทานบ้าง
อืม ใช่อร่อย
อืม
นี่เปางาดำหวาน
สไลด์เฮดชี นี่เป็นเมนู มีให้เลือกเยอะมาก
หึ
มีให้เลือกเยอะมากนี่เป็นแบบ signature เขา signature dish นะครับ นี่เป็นขนมก็มีนะขนม แล้วก็มี นี่อย่างเงี้ยนะครับเป็นอาหารเพื่อสุขภาพหมดเลยนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มก็คือมีทุกอย่างนะ
อีกเล่มหนึ่ง
อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับนี่เป็นเครื่องดื่ม
หล่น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 
นี่ ไม่รู้ซูมหรือเปล่านะประมาณนี้ โอเคไป หน้าสดครับปิดเลย
ก็จริงๆใครที่สนใจนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็ถ้าอยากจะมาฝังเข็มมีแพทย์แผนไทยแผนจีนครบวงจรเนี่ยก็ ที่นี่ได้ปรัชญาหรือว่า Baoya คาเฟ่นะคะ
ครับ
อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี
ครับ
มาได้เลยบรรยากาศดีมาก
หน้าสดฝากติดตามช่องหน่อยครับหน้าสดครับ
ฝากติดตามถ้าไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เวลาที่เรามีวิดีโอคลิปใหม่ๆนะคะ ก็เป็นมือใหม่ในการอยากทำคลิป ก็อยากจะฝากทุกคนช่วยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสนับสนุนเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปครับทุกคน